ไปกันที่อีกหนึ่งบรรยากาศของคณะกรรมาธิการที่เขาไปสัมผัสอากาศเย็นๆที่เชียงใหม่กันมานะครับก็คือคณะกรรมาธิการวิทยาศาสตร์
ค่ะ
วิจัยและนวัตกรรมสภาผู้แทนราษฎรนะครับไปพบกับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมะม่วง ปลูกลำไย ปลูกดอกดาวเรือง
อืม
ผักสวนครัวก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
ไปครั้งนี้ก็ไปให้ความรู้กับประชาชนนอกจากนี้ ไปแนะนำเรื่องของการสร้างรายได้ให้ยั่งยืนให้กับเกษตรกรด้วยนะครับ ศาสตราจารย์กนกวงศ์ตระหง่านรองประธานคณะกรรมาธิการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรมคนที่หนึ่งรวมไปถึงนายวิทยาทรงคำรองประธานคณะกรรมาธิการวิทยาศาสตร์คนที่สองนะครับได้ลงพื้นที่อำเภอสันทรายและอำเภอพร้าวนะฮะก็ไปพบกับพี่น้องประชาชนแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับมีการนำเรื่องของผลผลิตต่างๆมานำเสนอให้กับคณะกรรมาธิการได้รับทราบและได้รับชมกันด้วยนะครับการลงพื้นที่ครั้งนี้ไปที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆให้กับกลุ่มเกษตรกรเรื่องของการตัดแต่งกิ่งมะม่วงนอกฤดูกาลการตัดแต่งกิ่งลำไยเพื่อเป็นการยืดอายุเพิ่มองค์ความรู้ต่างๆด้านวิทยาศาสตร์ให้ผลผลิตทางการเกษตรมีมูลค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นแหละครับ โดยรองประธานคณะกรรมาธิการคนที่สองได้กล่าวถึงการติดตามผลผลิตทางการเกษตรที่บ้านโป่งตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ บอกว่าเกษตรกรเนี่ยนะครับมีการปลูกพืชหลายชนิดโดยเฉพาะพืชผักสวนครัวไม่ว่าจะเป็นผักงอกผักสมุนไพรดาวเรืองซึ่งเป็นดอกดาวเรืองซึ่งคณะกรรมาธิการก็ได้มีการเสนอแนะให้กับเกษตรกรได้ยกระดับเรื่องของผลผลิตต่างๆมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลการพัฒนาความรู้ให้กับเกษตรกรในเรื่องของประโยชน์และสาระสำคัญของกลีบดอกดาวเรืองและนำมาเรื่องของการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับในอำเภอเพิ่มขึ้นด้วยในขณะนี้นะฮะไปฟังเสียงนะครับในขณะที่ลงพื้นที่ของสสวิทยาทรงคำสสที่อยู่ในพื้นที่นะครับจังหวัดเชียงใหม่เป็นรองประธานคณะกรรมาธิการคนที่สองด้วยนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ที่บ้านโป่ง อำเภอสันทรายนะครับ ก็เขาทำปลูกชะอมปลูกดาวเรืองแล้วก็ปลูก เชียงดาและก็พืชผัก ถั่วงอกนะครับก็เพื่อจะโครงการนี้เป็นโครงการที่ได้รับความร่วมมือจากของทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ คณะกรรมาธิการของเรานะครับและก็ทางเทศบาลตลอดจนชุมชน ซึ่งเป้าหมายเราอย่างเดียวก็คือจะเพิ่มรายได้ให้เกษตรกร ที่มีรายได้อยู่แล้วจะเพิ่มให้อย่างน้อยเดือนละหมื่นนะครับต่อครอบครัว
ในขณะที่ศาสตราจารย์กระหนกนะครับได้กล่าวถึงการติดตามเรื่องของกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกดอกดาวเรืองรวมไปถึงผักสวนครัวบอกว่าเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับบางที่มีรายได้เพิ่มขึ้น สามหมื่น บาทต่อเดือนนะฮะซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากการใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นการปลูกดอกดาวเรืองอินทรีย์ในขณะที่ดอกดาวเรืองอินทรีย์เป็นที่ต้องการของตลาดและมีราคาเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยทีเดียว โดยทางคณะกรรมาธิการก็พร้อมที่จะผลักดันให้มีเกษตรกรที่ประสบผลสำเร็จเพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งมีการพัฒนาองค์ความรู้ในด้านต่างๆ เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรที่ยากจน จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปนะครับ ไปฟังอีกหนึ่งเสียงศาสตราจารย์กนกวงศ์ตระหง่าน รองประธานคณะกรรมาธิการวิทยาศาสตร์คนที่หนึ่งครับ
สิ่งที่เราคาดหวังในอนาคตที่จะเกิดขึ้น เรื่องที่หนึ่งก็คือการขยายจำนวนเกษตรกร ซึ่งเราคิดว่าความสำเร็จของพืชผักสวนครัว ดอกดาวเรืองนะครับ การแปรรูปมะม่วงนะครับ การจัดการมะม่วงที่ให้ออกนอกฤดูลำไยนอกฤดูที่เราทำควบคู่ขนานกันไปนั้น ก็เริ่มที่จะเห็นผลสำเร็จนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นประเด็นที่เราจะนำไปขยายผล เราเชื่อว่าในปีที่สองนะครับพี่น้องจำนวนเกษตรกรของเราจะสามารถขยายได้ อย่างน้อย หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน คนนะครับที่จะเป็นผล และเราก็หวังว่าอยากจะให้ความยากจนของหมู่บ้านที่เราเข้าไปทำทั้งหมู่บ้านไม่มีคนจนเลยนะครับนั่นคือความหมายที่ที่เราอยากจะทำให้ถึง